เอาก็สวัสดีครับผมไมค์ครับวันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเกม หาไอเทมให้ครบ ภายภายในเที่ยงคืนถึง ตีห้านะครับ โอเคถ้าพร้อมมาแล้วไปเริ่มเลยครับเอ่อเมื่อคลิปที่แล้วครับผม ผมใส่หูฟังบลูทูธเลยไม่ได้ได้ยินนะครับ หลักครั้งนี้ต้องได้ยินแน่เอาเอาละ เดี๋ยวเราหาเน็กไทก่อนไหม โอเค ได้หน้าหน้ากากแล้วครับ ไหนวะ มีอะไรต่อไหมวะ โอเค สามแล้วครับ โอเคเสื้อครับ แล้วก็วู แล้วก็เหลืออีกซานเกอร์นะครับ เฮ้ยตีสองแล้วเว้ย ไหนวะ โอเคริวแล้ว คีแล้ว แล้วก็เหลืออันสุดท้าย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ เหลืออีกยีเกอร์นะครับ เฮ้ย ตกใจหมดเลย ตีสามแล้วเว้ย กดผิด กดผิด โอเคหนีออกได้สักที โอ้โห ตกใจหมดเลย ก็จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง Royaekmai channel หลานคนจีนด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เซเซ่ให้กุยทุกคนด้วยครับ ใจเจียนสวัสดีครับ